กราบสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ เป็กจาก Pexcil Art Studio ครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ถ้าใจดีนะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่กด Subscribe แล้วกราบขอบพระคุณมากนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะครับ ขอให้ยอดของผมนะครับ เป้าหมายของผมนะครับ Subscribe สองหมื่น Subscribe ก่อนนะครับผม โอเคครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับสำหรับคนที่กดติดตามนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่ได้จะมาสอนทุกคนนะครับว่าจุกกระจุบนะฮะ แต่ถ้าใครสนใจนะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของสี สีแล้วก็สีนะฮะของโปรแกรม Procreate นะครับว่ามันยังมีอะไรที่ซ่อนอยู่นะครับหรือมีฟังก์ชันอะไรที่คุณอาจจะยังไม่รู้นะครับผมโอเคครับ พร้อมแล้วนะครับ เปิดตาพร้อมเปิดใจให้พร้อมแล้วเราไปเรียนรู้เรื่องของสีของ Procreate กันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เวลาเราจะระบายสีใช่ไหมฮะ เราก็ต้องกดตรงนี้นะฮะไอ้กลมๆเนี้ยแหละนะครับ แล้วเราก็เลือกสีกันเนาะ ทีนี้เราจะรู้ไหมครับว่าไอ้ข้างล่างตรงนี้นะครับ อีกเยอะแยะมากมายนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะระบายสีนะครับ เราก็ต้องกดตรงนี้ถูกไหมครับ อ่าเราก็จะเจอถาดสีอย่างนี้นะครับผมอ่ะหลายคนอาจจะงงว่าทำไมหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันยังมีฟังก์ชันข้างล่างเพิ่มเติมอีกนะครับ โอเค เรามาเรียนรู้กันนะครับ หนึ่ง อ่าช่องตรงนี้นะครับ บาร์ตรงนี้ของสีนะครับ สามารถ move ได้นะฮะ คุณอาจจะยังไม่รู้นะครับ เราลากมาอย่างนี้ครับ move ไปได้เลย มันจะย่อเล็กๆหน่อยนะฮะ move ได้เลย ถ้าเราไม่เอาเรากดปิด เปิดมา เขาก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ อ่าดูอีกทีนึงนะครับ เราลากมาตรงนี้ ปิด เอาไหม ลากมา move ตรงไหนก็ได้ ถ้าเราถนัดอยู่ตรงนี้ เราก็วาดตรงนี้ ถนัดอยู่ตรงนี้ เราก็ลากไปตรงนี้ แล้วก็ระบาย อ่า อย่างที่หนึ่งนะครับ move ได้นะฮะ สองนะครับผม มาที่ตัว disk เหมือนเดิมนะฮะ อ่ะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะพูดชื่อมันก่อนนะฮะ อันแรกเลยนะครับ เรียกว่า disk อันที่สองคือ classic อันที่สามคือ harmony นะครับ อันที่สี่คือ value นะครับ อันที่ห้าคือ palette เรามาดูที่ disk ก่อนนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้มาสอนการใช้นู่นนี่นั่นนะฮะ ให้เรารู้จักนะครับว่าอะไรซ่อนอยู่ตรงไหนเรียกว่าอะไรบ้างนะครับ และทำงานยังไงนะฮะ disk นะครับผม ข้างในนะครับก็คือการผสมนะครับขาวกับดำนะฮะ ก่อนอื่นเลยเราต้องเลือกจากถาดข้างนอกก่อน วงข้างนอกก่อน ว่าเราต้องการสีอะไรนะครับ อ่า เราต้องการสีน้ำตาลเพื่อจะระบายสีเนื้อๆนะครับ แล้วเราค่อยมาผสมขาวกับดำข้างในเอา ทีนี้ อย่างที่สองที่ผมจะบอกนะครับก็คือตัวนี้นะครับเราสามารถขยายได้นะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะเราทำอย่างนี้นะครับปื๊ดโอ้ ใหญ่โตนะฮะ เราเลือกก่อนนะฮะอ่ะเลือกสีชมพูนะครับแล้วเราต้องการที่จะ เลือกให้ละเอียดละเอียดข้างในนะครับเราก็ขยาย เราก็เลือกได้ อ่างงใช่ไหมฮะไม่รู้มาก่อนเลยนะครับว่าทำได้ย่อลงไปครับ เลือกสีน้ำเงินขยายขึ้นมาเลือกให้มันละเอียด ทำไมเขาถึงได้ทำตรงนี้ให้ขยายขึ้นมานะครับเพราะว่ามันจะได้เลือกสีได้อย่างละเอียดนะฮะ อ่าโอเคลองดูนะขยายแล้วก็ย่อโอ้น่ารักนะฮะอ่ะเราใช้การผสมกันนะครับของการ move อย่างนี้นะครับแล้วเราก็ขยายแล้วเราก็ย่ออย่างนี้ก็ได้ อ่าโอเคครับผม ต่อมานะครับผมเรามาดูที่คลาสสิกกันนะครับอ่าอันนี้ disc นะคะคลาสสิกนะครับก็ทำหน้าที่คล้ายๆกันนะครับแต่รูปแบบในการปรับมันไม่เหมือนกันเท่านั้นนะฮะ ไม่ว่าจะอยู่ที่อันไหนนะครับเราก็สามารถ move ได้ตลอดนะฮะ อ่ะคลาสสิกนะครับมันคืออะไรนะฮะดูที่ disc นะฮะอย่างที่ผมบอกวงนอกนะครับคือสีวงในคือการผสมสีนะครับขาวกับดำ อ่ะทีนี้คลาสสิกนะครับ มันจะเป็นแถบ อ่า แถบแรกคือสีแถบที่สองคือขาว นะครับแถบที่สามคือดำผสมดำเข้าไป นะฮะเหมือนกันฮะเราเลือกสีก่อน แล้วเราก็เลื่อนนะครับว่าเราจะผสม ขาวหรือผสมดำ มากขึ้นนะฮะ ไม่มีอะไรมากนะครับตัวคลาสสิกแต่ทีนี้ อย่างที่สามที่ผมจะมาแนะนำนะครับก็คือตัว Harmony นะครับมีเพิ่มเติมเข้ามานะฮะ นะ Harmony นะครับจะมีอะไรซ่อนอยู่บ้างและทำงานยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ หลายๆคนอาจจะแปลกตาว่า Harmony คืออะไรนะครับเนี่ย ย่อขยายไอ้ปุ่มๆไอ้วงกลมไอ้พวกนี้คืออะไรนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับ สิ่งที่หลายคนไม่รู้นะครับคือเราสามารถคลิกตรงนี้ได้ แล้วจะมีนะครับการเลือกหมวดอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอีกนะครับ ใครมาดูถึงตรงนี้นะครับมีประโยชน์มากเลยนะครับเพราะว่าผมจะแนะนำให้ดูนะครับว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับแล้วมันทำงานยังไงนะครับไปกันเลยครับ ตัวแรกเลยนะครับอ่า complementary นะฮะก็คือ ตัวสีคู่ตรงข้ามนั่นเองนะฮะเห็นไหมฮะ มันจะมีปุ่มให้สองอันวงกลมนะครับเราจะเลือกสีที่เป็นตรงกันข้ามนะครับกับสี ที่เราต้องการนะครับเขาจะอัตโนมัติให้เราเลยเราจะเลือกวงนี้ก็ได้หรือเราจะเลือกวงนี้ก็ได้นะฮะ เป็นสีตรงกันข้าม แล้วเราก็สามารถที่จะเข้ามาวงในนะครับมันจะผสมขาวออกไปนอกนะครับมันก็จะสดถ้าเราต้องการให้เข้มขึ้นเราก็ เลือกตรงนี้เอานะฮะ อ่าคือสีตรงกันข้ามนั่นเองนะฮะ อ่าตรงนี้สีนี้เวลาเราใช้นะครับเราก็จะได้ไกด์ไลน์ครับกับสีที่ ที่เป็นคู่ตรงข้ามนะฮะดูนะฮะ สมมติว่าผมชมพูใช่ไหม และสีตรงข้ามเลยของชมพูเขียว มันจะได้การ contrast ที่แบบสุดขั้วนะครับ สุดโต่งกันไปเลย อ่า ตรงข้าม ก็จะเป็นงานอีกสไตล์หนึ่งที่ผมมองว่าผมชอบนะฮะ สีประมาณนี้ผมชอบมากๆเลยนะฮะ อ่า อันนี้ก็คือตัวแรกนะครับของตัว อ่า Harmony นะฮะ เรามาดูตัวที่สองกันนะครับ อ่า เขาจะชื่อว่า Split นะ Comi เอ่อ Complementary นะฮะ <coughs> ก็คือคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้นะฮะ สังเกตนะครับ ตัวแรกจะเป็นตรงกันข้ามจะมีแค่สองปุ่มเท่านั้น หนึ่งกับสอง แต่พอมาเป็นตัวนี้นะครับปุ๊บ เขาจะแยกมา ก็คือ หนึ่ง ปุ่ม และ สอง ตรงกันข้ามที่ใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงนะฮะ เขาจะอยู่ใกล้ๆกัน เขาจะอยู่ใกล้ๆกัน อ่ะ เราเลือกสีหลักก่อน อ่ะ ผมเลือกสีเหมือนกันครับ อ่ะ ชมพู อ่ะ ลองดูว่าสีตรงกันข้ามที่เป็นสีใกล้เคียง ก็คือ อ่า เราก็จะได้นะฮะ อ่า จะแตกต่างกันนะครับ จะแตกต่างจากตัวแรกนะ คือตัวแรกคือตรงกันข้าม หนึ่งต่อหนึ่ง อันนี้คือ หนึ่งต่อสอง ที่ใกล้เคียงกัน อ่ะ เรามาดูตัวที่สามครับผม เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย อ่า เขาเรียกว่า analogic นะฮะ analogic นะครับ มาดูกัน หน้าตาเขาจะเป็นไง ก็คือสีข้างๆกันเพื่อนบ้านกัน เราเลือกสีหลักก่อน สมมติผมเลือกสีน้ำเงิน แล้วสีข้างๆล่ะ จะเป็นสีอะไร สีนี้และสี นี้ อ่ะ เดี๋ยวเราวางตรง ตรงกลางดีกว่า อ่ะ ผมเลือก สีเหลืองตรงนี้ ตรงกลาง สีข้างๆเขาก็จะเป็นสีนี้และ สีนี้ อ่า เห็นไหมครับว่าตัว analogous นะครับ ก็คือสีใกล้เคียง อ่า สีเพื่อนบ้านกันนะฮะ อ่า สมมติอีกสักทีหนึ่งนะฮะ เป็นสีนี้ใช่ไหม สีใกล้เคียงของเขานะครับ ก็เป็นเขียวนี้แล้วก็เขียวนี้ อ่า มันก็สามารถที่จะ อ่า จริงๆก็เบรนหากันได้นะครับ สวยนะ อ่า มาดูตัวต่อไปครับ อ่า อันนี้ analogic นะครับ ตัวต่อไปนะครับ triadic นะฮะ tri triadic triadic นะครับ ก็คือ สาม ใช่ไหม ก็คือ สาม เหลี่ยมนี้เลยนะฮะ เท่าๆกันเลย เราเลือกสีหลักนะครับ สีน้ำเงิน แล้วสีที่เป็นมุมนะครับ สามมุมของเขาคืออันนี้ สีมันจะมีความ แรงเหมือนกันนะฮะ แล้วก็คือมันจะคนละขั้วกันเลยอะ่ะ มันจะคนละขั้วกันเลยนะฮะ เราก็จะได้นะครับทิศทางของสีที่ ค่อนข้างที่จะแปลกตานะฮะ สมมุติว่าเป็นชมพูแบบนี้ เขียวนี้และ ฟ้านี้ นะฮะก็เป็นสีนะครับเหมือนสีคู่ตรงข้ามเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเป็นแนวแบบสามเหลี่ยมนะฮะเป็น triangle นะฮะ อ่ะต่อมานะครับตัวนี้นะครับอ่า tetradic นะฮะอ่าก็คือสี่เหลี่ยม นี่เป็นมุมสี่เหลี่ยมนะครับก็จะเป็นมุมที่เป็นสี่สีนะฮะอ่าสมมุติว่าผมเอาสีส้มนี้เป็นหลัก มันก็จะเป็นสีชมพู น้ำเงิน และเขียว นะเป็นสี่สีนะครับเข้ามาผสมกัน อ่าสมมติว่าผมเป็นอย่างนี้ ตัวนี้นะครับตัวนี้ ตัวนี้ และตัวนี้ ก็จะเป็นชุดสีนะครับที่ค่อนข้างที่จะ หลากหลายนะครับผมโอเคคือผมว่านะครับในตัว Harmony อ่ะมันใช้สำหรับเป็น guideline ในการที่เราจะเลือกใช้สีนะครับไม่ว่าสีคู่ตรงข้ามนะครับสีใกล้เคียงหรือสีที่เป็นแบบมุมสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะโอเคก็ ลองเอาไปใช้ดูนะครับผมอยู่ตรงนี้นะ อ่าหลังจาก Harmony แล้วนะครับเราก็มาดูที่ Value นะครับ Value ก็คือการปรับเหมือนกันเลยนะฮะเหมือนกับอ่าไม่ว่าจะเป็น Disk Classic นะฮะอาจจะมีแถบคล้ายๆกับ Classic นะครับ Value อาจจะมีเรื่องของตัวเลขนะครับเรื่องของเปอร์เซ็นต์เข้ามาเราอาจที่จะไปเอาโค้ดนะครับของอ่าที่อื่นๆมานะครับแล้วเอามาใส่ก็ได้นะครับเนี่ยพิมพ์โค้ดเอานะฮะอ่า ก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็ปรับพวกนี้ได้นะครับจะละเอียดกว่าตัวคลาสสิกนะครับผมจะแยกเป็นบาร์บาร์เลยนะครับผม อ่าแต่ที่ผมจะแนะนำนะครับคืออันนี้นะฮะคืออย่างที่สี่แล้วนะฮะก็คือ Palette นะฮะ Palette ก็คือชุดถาดสีนะครับผมเราสามารถไปหาดาวน์โหลดมาได้หรือสร้างก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะมาสอนนะก็คือความลับนะฮะของ Palette นะครับผมก็คือถ้าเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับสามารถที่จะกดบวกฮะ เราสามารถที่จะถ่ายรูปนะครับจากสิ่งที่เรา อ่าเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่หนังสือนู่นนี่นั่นนะครับเราจะได้ชุดถาดสีเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะสอนที่หลังนะฮะ และอีกอันนึงนะครับคือเราสามารถที่จะเลือกรูป แล้วเราก็แปลงนะครับรูปนี้ให้กลายเป็นถาดสีได้นะครับอ่ะดูรูปนี้ อ่ะจากรูปเมื่อกี้นะฮะก็กลายเป็นถาดสีแล้วเห็นไหม อ่ะมาดูอีกทีนึงนะฮะเราเลือกรูปที่ อันนี้เลยหน้าจอ นี่ ก็จะเป็นชุดถาดสีที่ผมมองว่าสวยนะครับสมมุติว่าเราไปหารูปจากหนังใช่ไหมที่เขามีโทนสีสวยๆอย่างเงี้ยเราอยากจะระบายตามนะครับเราก็สามารถที่จะเซฟรูปนะครับแล้ว Import เข้ามาปุ๊บก็จะกลายเป็นชุดสีได้เลยนะฮะ อ่ะที่พิเศษสุดนะครับที่สำคัญที่สุดนะก็คือเราสามารถใช้นะครับ photo อ่ะเป็นคาเมล่านะฮะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะฮะขออนุญาตหยิบแป๊บหนึ่ง สมมุติว่าเรามีหนังสือเล่มนี้ แล้วเราก็จะ ถ่ายนะฮะ เราวางไว้ก่อน เราจะถ่ายนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ย เหมือนเซนเซอร์เซนเซอร์อย่างนี้นะครับ นี่ก็คือเขาจับ อ่าโทนของเรานะครับ กด เรียบร้อยเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่า เมื่อกี้ฐานเมื่อกี้เราก็ขึ้นมาแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันนะครับที่ทาง Procreate นะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาให้เรานะครับผม ก็ลองไปเล่นลองไปใช้กันดูนะครับผมว่าอันเนี้ยมันช่วยสำหรับคนที่ชอบอ่ะโทนภาพนะครับ ชอบคุมโทนอ่าอยากจะวาดภาพโทนนู้นโทนนี้นะครับ อันนี้ก็จะช่วยได้นะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ การพูดในเรื่องของสีนะฮะ ของถาดสีของ Procreate นะฮะ ซึ่งมีฟังก์ชันต่างๆ มากมายหลากหลายให้เราได้เล่นได้ลองกันนะครับผม อลองเล่นกันดูนะครับผมว่าจะทำให้การวาดรูปของคุณสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับผมถ้าใครอยากจะให้ผมสอนนะครับ หรือแนะนำอะไรนะครับ เกี่ยวกับการวาดรูปนะครับ หรือการใช้โปรแกรมนะครับ ก็แนะนำกันเข้ามาได้คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะถ้าใครยังไม่ Subscribe นะครับรบกวน Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็เชิญเพื่อนมาดูกันเยอะๆนะครับผมผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ สำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่ได้จะมาสอนทุกคนนะครับว่าจุกกระจุบนะฮะแต่ถ้าใครสนใจนะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแต่วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของสีสีแล้วก็สีนะฮะของโปรแกรม Procreate นะครับว่ามันยังมีอะไรที่ซ่อนอยู่นะครับหรือมีฟังก์ชันอะไรที่คุณ